เราอยากมีคนคุยเหมือนกันจริงจังกับใครสักคนแต่เรายังไม่พร้อมขนาดนั้นอะยังอยากทำงานอย่างเต็มที่ยังอยากหาเงินยังอยากที่แบบอยากให้ตัวเองพร้อมกว่านี้อาจจะเจอแล้วแต่ผมไม่ได้มองว่าแบบใช่ไม่ใช่ผมแค่รู้สึกว่าตัวผมเองอะยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยหรือจริงจังกับใครสักคนแบบจริงๆอะ
เราจะยังไม่ถึงเวลาของตัวเองทีเลยเรื่องความรักหรอ
เรื่องความรักเรายังรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลาขนาดนั้นมีคนเข้ามาก็คุยแต่ถามว่าอยากจะเปิดตัวอยากจะจริงจังกับใครสักคนผมว่ามันยังไม่ถึงเวลาก็คุยไปเรื่อยๆ
พี่ก็ไม่ค่อยได้คุยกับเรื่องความรักกับพี่ฟิล์มเลยนะนานมากไม่เคยเลยพี่ยังไม่เคยถามน้องพี่ฟิล์มเลยเรื่องความรักเลย เราคือมีความคิดแบบนั้นจริงๆใช่ไหมไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นพระเอก
ไม่ใช่ผมรู้สึกว่ายังอยากทำงานยังอยากเต็มที่กับงานเพราะบางทีแบบเคยมีคนเข้ามาคุยแล้วทะเลาะกันแบบเล็กๆน้อยๆบางทีเขาอยากคุยกับเราแต่กูเลิก4 ทุ่มแล้วอ่ะพรุ่งนี้กู7 โมงเช้าอ่ะต้องอาบน้ำเพิ่งถึงบ้านตอนจะ5 ทุ่มต้องลบหน้าต้องอาบน้ำต้องมาร์กหน้าบทก็ต้องอ่านแต่อีกคนงองแงจะฮะ บางที มันเหนื่อยอ่ะเราอยากมีคนคุยเหมือนกันอยากแบบจริงจังกับใครสักคนแต่เราก็รู้ว่าแบบเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นอะยังอยากทำงานอย่างเต็มที่ยังอยากหาเงินยังอยากที่แบบรู้สึกอยากให้ตัวเองพร้อมกว่านี้
คือเราก็อยากมีความรักนั่นแหละ
ใช่ไม่ปิดไม่ปิด
คือเราอยากมีความรักอยากมีคนใครสักคนมาดูแลปรับทุกข์หรือแบบเล่าทุกอย่างให้ฟัง
ใช่ครับอาจจะเจอแล้วแต่ผมไม่ได้มองว่าแบบใช่ไม่ใช่ผมแค่รู้สึกว่าตัวผมเองอะยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยหรือจริงจังกับใครสักคนแบบจริงๆอะ
มันไม่ได้อย่างที่พี่ฟิล์มย้ำเลยใช่ไหมว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นพระเอกหรือกลัวเรตติ้งตกหรืออะไร
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยเรารู้สึกว่าเรายังมีความสุขกับการทำงานแบบนี้เรายังอยากทำงานให้เต็มที่เข้ามาคุยได้ไหมได้ไม่ปิดเลยแต่คุณจะเข้าใจเราหรือเปล่าไม่รู้ซึ่งผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความเห็นแก่ตัวนะแต่ทุกคนที่เข้ามาต้องยอมรับในจุดนี้ให้ได้ว่าถ้าคุยกันก็คุยไปแบบนี้เรื่อยๆผมก็ไม่มีสถานะที่จะให้เพราะรู้สึกว่าตอนนี้ผมเองยังไม่พร้อมถ้าอยากคุยคุยจะเป็นสถานะอะไรก็ได้แต่ว่าตอนนี้ยังมันก็ยังไม่ใช่อ่ะ
แต่แน่นอนมันต้องมีคนชอบพี่ฟิล์มเยอะสิ
มันก็มีคนเข้ามาคุยอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้ปฏิเสธว่าแบบโอ๊ยไม่มีใครเลยบ้าเปล่าไม่ใช่มีถามว่ามีคนมาคุยไหมมีไปลองแบบออกไปเดทกับใครไหมมีแต่มันรู้สึกว่าความเป็นแฟนมันต้องให้เวลาเขามันมากกว่าแค่คนคุยเราก็เลยรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมกับสถานะแบบนั้นแค่นั้นเอง ทำไมอ่ะพรุ่งนี้มีแฟนเลยอ่ะจะวาเลนไทน์แล้วมีแฟนเลย